พระบรมศาสดาตถาคต สำราญอิริยาบถทรงพักผ่อนณวิหารเชตวันอันสุนทร ใกล้นครสาวัตถีบุรีรัตน์ เหล่าสาวกสาวิกามาฟังธรรม ตั้งแต่เช้ายันค่ำแน่นขนัด บัดนี้วังเวงไปทั้งในวัด ดึกสงัดไร้เสียงสำเนียงคน เทวดาจากสถานพิมานทิพย์ เหาะลิ่วลิ่วลิบลิบจากเวหน หวังทูลถามตถาคตทศพล สิ่งที่ตนกังขามาช้านาน บันดาลให้ไฟสว่างไปทั้งวัด จนมองเห็นถนัดทุกสถาน ความมืดกลายเป็นเวลาที่วาวาน อภิวาทพระทรงญาณในทันใด ยืนอยู่ณสถานอันเหมาะสม ก่อนประนมซักถามความสงสัย เป็นสโลกสนรสพจนัย ซึ่งมีใจความย่อต่อไปนี้ เหล่าเทพเทวามหาฤทธิ์ ผู้สถิตวิมานแมนแดนสุขี ทั้งมนุษย์ในมหาปฐพี ต่างสงสัยอะไรดีเป็นมงคล ข้าพเจ้าขอปุจฉาตถาคต ให้ปรากฏแจ่มแจ้งทุกแห่งหน อะไรคือมงคลเลิศประเสริฐล้น เผยยุบลให้กระจ่างสว่างใน ฝ่ายองค์พระมุนินชินสี เอ่ยวจีพิปรายหายสงสัย การทำดีทางกายวาจาใจ คือสิ่งให้ผลเห็นเป็นมงคล ห่างคนพาลสันดานชั่วมั่วทางผิด คบบัณฑิตคนดีมีกุศล ยกย่องคนควรยกย่องประคองตน เป็นยอดยิ่งมิ่งมงคลอุดมดี อยู่ถิ่นฐานเหมาะสมอบรมตน มีกุศลเสริมสร้างปางก่อนกี้ ดำรงตนชอบทางอย่างเมธี เป็นยอดสีมงคลอุดมคุณ เป็นผู้คงแก่เรียนเพียรศึกษา ศิลปะวิทยาพาเกื้อหนุน พูดจาดีมีวินัยล้ำช่วยค้ำจุน เป็นยอดบุญยอดยิ่งมิ่งมงคล อีกเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่า ลูกเมียเราบำรุงให้ไม่ขัดสน การงานทำไม่คั่งค้างเป็นกังวล เป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญดลสวัสดี บำเพ็ญทานประพฤติธรรมสุจริต สงเคราะห์เหล่าญาติสนิทให้สุขี ทำการงานบริสุทธิ์ในยุทธวิธี เป็นยอดสียอดผลมงคลชัย งดจากบาปท่วนทั่วสิ่งมัวหมอง งดเครื่องดองของเมาไม่เข้าใกล้ ไม่ประมาทในธรรมประจำใจ เป็นยอดยิ่งมิ่งหทัย มงคลดี คารวะนอบน้อมค้อมสิโรธ มีสันโดษรู้จักใช้ปัจจัยสี่ กตัญญูรู้คุณหนุนคนดี ฟังธรรมตามการมียอดมงคล อีกอดทนเต็มเปี่ยมเสงี่ยมสงบ หมั่นเข้าพบสมณะประเสริฐผล สนทนาธรรมกาละดล ยอดกุศล ยอดยิ่งมิ่งมนุษย์ มีเพียรเครื่องเผากิเลสเหตุมัวหมอง มีชีพครองพรหมจรรย์อันวิสุทธิ์ เห็นสัจจะอันประเสริฐเลิศวิมุตติ แจ้งนิพพานอันสูงสุดยอดมงคล จิตไม่ไหวไม่เศร้าเคล้ากิเลส อันเป็นเหตุให้จิตคิดหมองหม่น จิตเกษมปลอดภัยไร้กังวล ประลุดลมิ่งขวัญอนันต์นาม มงคลธรรมสามสิบแปดประการนี้ ใครทำได้ทำดีทุกสถาน จะมีชัยชำนะทุกประการ ดลบันดาลยอดยิ่งมิ่งมงคล มงคลสูตรคำกลอนโดยเสฐียรพงษ์วรรณปก